ออกผนวช หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรนักบวชที่ตัดสินพระทัยจะเสด็จออกผนวช ก็ทรงกลับว่าพระนาง โสธราได้ประสูติพระโอรสคือพระราหุล เจ้าชายสิทธัตถะจึงต้องตัดสินพระทัยจากพระโอรสที่ทรงรักยิ่ง เสด็จออกจาก
เอาไม่เซนะ
พระราชวังในตอนกลางคืน และได้ผนวชใกล้แม่น้ำอโนมา เพื่อพระองค์มี
พี่ Pheem เล่นอะไรดีอ่ะ
พระชนมายุได้ 29 พรรษา หลังจากเสด็จออกผนวชแล้ว ทรงปฏิบัติพระองค์เพื่อหา ทาง พ้นจากความทุกข์ของชีวิตจนตรัสรู้เป็นพระเจ้า เมื่อ พระชนมายุ ได้ 35 พรรษา การศึกษา พุทธประวัติจะทำให้ พวก เรา ได้นำข้อคิดต่างๆมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเพื่อให้เป็นคนดีนะคะ